ถึงเวลาต้องจากกันนะครับ วันนี้เราต้องจากกันแล้วนะครับกับ แบต น้ำนะครับ เจอกันที่ ร้านของเก่านะครับ ไปดูว่า แบตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกนะครับ ค่าไซส์ด้วยนะครับ ว่า เมื่อไปอยู่ที่ร้านของเก่านะครับ มันจะคืนทุนเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมได้มาก็บางลูกก็ห้าร้อยหกร้อยนะครับ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยบ้างก็มีนะครับแปดร้อยพันหนึ่งก็มีนะครับ ลูกใหญ่ๆนี่ก็พันกว่าบาทเลยนะครับ ที่เป็นมือสองนะครับได้มา เราไปดูนะครับว่า เราจะคุ้ม ทุนหรือว่าเราจะขาดทุนเยอะแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราเดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับ เราเข้ามาที่ในตัวอำเภอนะครับวังสะพุง ก็ถึงแล้วนะครับข้างหน้านี่เองนะครับ ว่างหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ จังหวะว่างพอดีนะครับ โอ้โห แน่นอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามันจะได้สักกี่ตังค์นะครับ
เราเล็กสอง
เลขหก
ไอ้หงหก
สองหก
ครับหมดแล้ว
ก็บอกให้มันบอกเองเนาะ
อะไร
หนักเด้อ
ดี แปดแปดแปดเท่าไหร่กิโลอะ นี่อะไรแอม
โอ้มาแต่ของหนักเนาะ
ของห้า โอ้ ตารับตังค์เลย สามสิบห้าโล
มาบ่ครบก็ว่าบ่ครบ
โล
ร้อยสี่สิบเจ็ด ไปแล้วครับ ได้ ทั้งหมด สี่พัน หกร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ <laughs> ก็จะมี แบตเตอรี่นะครับได้ สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วก็ ทองแดงนะครับมีทองแดงด้วยนะครับ ทองแดงท่อแอร์นะครับ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เขาซื้อที่ราคาสองร้อยสามสิบนะครับทองแดงแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ ลงราคายี่สิบหกบาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลนะครับโอเคนะครับ ก็เกินคาดนะครับผมก็มองไว้ว่า สักประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับก็อันนี้ก็ได้เกินนะครับเกินเป้านะครับ ราคาผมคิดอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทนะครับแต่เขาให้ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ทองแดงผมคิดอยู่ที่อ่าสองร้อยยี่สิบแต่ว่ามาขายได้สองร้อยสามสิบนะครับก็โอเคนะครับสำหรับ จากกันแล้วด้วยดีนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะแล้วเราเราไปเฉลี่ยกันดูนะครับ ลองเฉลี่ยกันดูนะครับว่ามันตกอ่าลูกละเท่าไหร่ยังไงนะครับ เพราะว่าเขาชั่งรวมนะครับก็แยกเป็นลูกอยู่แต่เขาไม่ได้แยกว่าลูกไหนกี่กิโลเท่าไหร่ยังไงนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ